เจ้าหนุ่มนี่น่าสนใจจริงๆ ที่ใส่ชุดเจ้าบ่าวออกมาในวันปล่อยผีแบบนี้ เป็นปีศาจหรือเป็นบ้ากันล่ะ ยายด่าผมเหรอ อืม ตามหาทั่วโรงแรมแล้วแต่ก็ไม่พบโมฉี แม้แต่แขกหรือพนักงานก็ไม่มีสักคน ผู้หญิงชุดขาวนั้นใช่ผีไหมนะ ทำไมเธอถึงมีหน้าตาเหมือนโมฉีเลย แล้วทำไมต้องจับตัวโมฉีไปด้วย ฉันไม่เข้าใจเลย อืม หมู่บ้านจางหลิงเป็นบ้านเกิดของโมฉีที่ที่ผมไปรับเจ้าสาวเมื่อเช้า มันอยู่ไม่ไกลจากเมืองนัก ทำไมเธอถึงบอกให้เอ่อผมไปหมู่บ้านจางหลิงล่ะ หรือว่าอาจจะพบอะไรที่นั่น ผมไม่ค่อยได้ไปหมู่บ้านจางหลิงหรอกนะ แม้แต่โมฉีเองก็ไม่ค่อยได้กลับไปตั้งแต่ที่เธอได้ไปเรียนในเมือง ไม่ใช่ว่าเรารังเกียจความชนบทเอ่อความชนบทของที่นั่น แต่การอยู่ในหมู่บ้านนั้นทำให้โมฉีรู้สึกอึดอัด โมฉีบอกว่าในหมู่บ้านมีวัฒนธรรมแปลกๆ ไม่ต้อนรับคนนอกและคนในหมู่บ้านเองก็ไม่ค่อยไปมาหาสู่กัน แต่คนช่างพูดอย่างเธอไม่ไม่เคยหัวเราะกับเรื่องแบบนี้เลย และไม่ค่อยอยากพูดถึงนัก บทที่สองขอวันเดือนปีเกิด เวลาบ่ายสองสี่สิบแปด บ่ายสองสี่สิบแปดแต่มืดมากเลยนะพี่
<chuckles>
แปลกจังนอกจากหญิงชราข้างหน้าแล้วก็ไม่เห็นชาวบ้านคนอื่นตามถนนเลย ลองเข้าไปถามหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะคุณยาย เอ้ยสวัสดีครับคุณยาย
<chuckles>
เอ่อเล่นเป็นผู้ชายอยู่ลืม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 ฮ่าฮ่าเจ้าหนุ่มนี่น่าสนใจจริงๆ ที่ใส่ชุดเจ้าบ่าวออกมาในวันปล่อยผีแบบนี้ เป็นปีศาจหรือเป็นบ้ากันล่ะ ยายด่าผมเหรอ
<chuckles>
หนิงจือฝูก้มดูเวลาในมือ <coughs> ในเอ่อในมือถือ ปรากฏว่าเป็นวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดของปฏิทินจีนวันศาสตร์จีน แต่นี่มันเรื่องอะไรกัน วันนี้ต้องเป็นวันที่สิบหกเดือนเจ็ดสิวันแต่งงานของผมกับโมฉี ผมจะลืมวันสำคัญแบบนั้นได้ยังไง แต่งงานเหรอ เป็นเจ้าบ่าวสินะ แต่งงานกับสาวในหมู่บ้านเหรอหนุ่ม ลูกเขยต่างถิ่นอย่างเธอน่ะ อยู่ในหมู่บ้านโชคร้ายแบบนี้ถึงตายไปก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในหลุมฝังศพของบรรพบุรุษหรอกนะ ฝังได้แค่ที่หลังเขาเท่านั้นน่ะ คุณยายเป็นคนในหมู่บ้านนี้เหรอ พอดีผมเอ่อตามหาคู่หมั้นอยู่ เธอชื่อ เออเธอชื่อ เธอชื่อเนียโมฉี คุณชาย คุณชาย <laughs> ลิ้นเป็น
คุณยาย
คุณยาย คุณยายพอรู้พอรู้จักไหมครับ บางครั้งเพื่อนบ้านของฉันก็ให้ฉันไปช่วยทำคลอด เนียโมฉีชื่อนี้ฉันจำได้ ฉันเป็นคนทำคลอดให้เอง หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยอ่ะ ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องของเธอแล้วอ่ะ กลับไปเถอะ วันนี้มันอันตราย เห็นไหมว่าคนในหมู่บ้านน่ะ ต่างพากันหลบซ่อนตัวกันหมดแล้ว ยังตามหาใครอีก ฉันเดินผ่านมาแล้วนั่งพักที่นี่ พอหันกลับมาก็ไม่เจอไม้เท้าแล้วอะมีคนขโมยไปยาย <laughs> ไม่ ไม่งั้นฉันคง กลับ เอ่อ ไม่งั้นฉันคงกลับตั้งนานแล้ว อาจจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นผียายายดูทรงละ หญิงชราหลับตาเพื่อพักผ่อนและไม่ตอบโต้อีก อันนี้อะไร เจ้าตาผ้านี่รังแกฉันเหรอ คิดจะขโมยของฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ปล่อยไปหรอกนะ ไม่ได้จะขโมยแค่จิ้มเองยาย อันนี้อะไรอ่ะ สลับได้ด้วย อืมอืม <coughs> ตามบทของหนังสือ ถ้าเปลี่ยนลำดับของป้ายวิญญาณในแนว ในแถวบนช่วยอะไรงั้นเหรอ เรียงตามจำนวนคนตายในแผนภูมิสวรรค์ จากมากไปน้อย งั้นคงต้องไปสุสานหลังเขา ทุกครั้งที่มีคนนอกเข้ามาในสุสานหลังเขาจะช่วยจัดลำดับของป้ายวิญญาณ เอ่อบอกกล่าวโพธิสัตว์หกแขนระบุปีของคนตายอยู่แถวบน และจำนวนคนตายจากมากไปน้อย ปีอยู่แถวบน จำนวนคนตายมากไปน้อย เหมือนจะบอกว่าจำนวนคนตายไว้แถวบนเรียงลำดับ จำนวนตามคนตายจากน้อยไปมาก งงว่ะ
มากไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา อันนี้ จ๊ะเอ๋ เอ้ย มา ไหนดูสิ นานมากแล้วเกิดโรคระบาดเอ่อในหมู่บ้านมีผู้เสียชีวิตนับไม่ถ้วน มีหมอผีนิรนามและโพธิสัตว์กล่าวว่าจงเซ่นไหว้เด็กสองคนชายหนึ่งคนใน อะไรอะในชุด ในชุดดาคืออะไรวะในชุด
ดำหรือ ใช่ชุดดำหรือเปล่า
เออพิมพ์ตกเหรอ เออมันน่าจะเป็นที่
ไอ้บางทีสระอำมันน่าจะพิมพ์ตกแล้วมันก็เด้งขึ้นมาข้างล่างอ่ะ
เออ เออ น่าจะในชุดดำหญิงหนึ่งคนในชุดขาวห้ามขาดห้ามเกินเมื่อชาวบ้านเสียสละหลังจากสองวันโรคอ่าโรคร้ายจะหายไป เส้นสีดำก่อนแล้วจึงเส้นสีขาว เกี่ยวอะไรกับกระดานหมากรุกข้างหน้าไหมนะ อ่ามาเส้นดำก่อนใช่ปะดำ ก็คืออันนี้เราจะวางขาวปะวะ เส้นดำโอเคเล่นเส้นขาว ขาว ขาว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  ต้องดำล้อม วางขาวกินดำใช่ไหม แล้วก็ดำกินขาว ได้แล้ว <laughs> เออ หุ่นสำริดไร้หน้า หุ่นสำริดธรรมดาแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงให้ความรู้สึกแปลกๆ แค่ puzzle เดียวก็กินเวลาแล้ว <laughs> หวัดดี รูปปั้นนี้รู้สึกถึงความชั่วร้าย อืม อ่านอีกแล้ว ไม้หยิน แค่ใบไม้ที่มีพลังหยินก็เพียงพอ ดินหยิน แมลงที่ตายบนดินก็เพียงพอ หยางทอง ต้องมีรูปปั้นและเครื่องประดับเช่นสำริดทองและเงิน ไฟหยาง สิ่งของที่จุดไฟได้ก็เพียงพอ เหมือนต้องใช้ของสี่ชิ้น ใบไม้ แมลงที่ตายแล้ว รูปปั้นสำริดแล้วก็เอ่อที่จุดไฟ สำริดเรามี เปิด เดี๋ยว อันนี้อะโพธิสัตว์ซือหยินอยู่ <laughs> อยู่เอ่อซือหยินอยู่เสียหกแขน โพธิสัตว์หกแขนแล้วกัน ชื่อยากเหลือเกิน อ่า นั่งเงียบดั่งน้ำ แขนทั้งสี่ประกอบด้วยไม้หยิน ดินหยิน หยางทอง และไฟหยาง รวมด้วยธาตุทั้งห้า เวลานี้ได้ถือสิ่งที่เกี่ยวกับผีร้ายไว้ในมือทั้งสอง หากผีร้ายตระหนกด้วยแสงจากฟ้าฟากฟ้า จะทำให้วิญญาณของมันบินหนี เหมือนจะหมายความว่า ให้วางเครื่องเซ่นสี่ชนิดไว้ในมือโพธิสัตว์ แล้ววางสิ่งที่ทำให้ผีร้ายหวาดกลัวในสองมือโพธิสัตว์ ผีร้ายหวาดกลัว แม่น้ำใสมาก โอ้ หลุมศพที่นี่เหมือนจะแบ่งตามแผนภูมิสวรรค์ แบบเดียวกันเรียงเป็นแถวเดียวกัน มีเหตุผลตามวัฒนธรรมไหมนะ เอ เอ ปวดหัวเลย มีชื่อที่ไม่รู้จักเขียนอยู่ อันนี้คือชื่อเหรอ
<chuckles>
เครียดเลยว่ะ
น่าจะตัวอักษรสีเขียวหรือเปล่า
เออ
ที่ต้องเอาไปใส่ตรงนั้นอะ
ถ่าย คงใช่ ถ่ายไว้แป๊บ อันนี้ปะ อันนี้นี่นี่นี่ เหมือนจะบอกว่าจำนวนคนตายไว้ที่แถวบน เรียงลำดับตามจำนวนคนตายจากมากไปน้อย มากไปน้อยไว้แถวบน
ก็อันไหนมากสุดก็คืออยู่แถวแถวฝั่งฝั่งซ้ายปะ
เออ ตรงกลาง อันเนี้ย อันนี้แถวบน อันนี้คือแถวบนปะไอเนี่ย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 ใช่แหละแถวบน
อืมใช่แถวบน
อันนั้นโอเค อันนี้ห้าคนมากไปน้อย เอ้ยมากไปน้อย มากไปน้อยก็ต้องซ้ายไปขวาเนาะ แล้วก็อันนี้ โอ้ได้แล้ว กองป่องแปง นี่มันมุกตลกของเด็กคนไหนเนี่ย รู้สึกว่าของอันเก่าข้างในจะพังแล้ว กองป่องแปง ของเล่นและเครื่องดนตรีโบราณ จะมีเสียงเมื่อเขย่า ป่องแปง อันนี้ยังไม่ได้ไป เอาเด็ก คนเดิมปะเนี่ย ชุดคุ้นๆนะ
<chuckles>
เจ้าเด็กนี่แปลกจัง หน้ากากหัวไม่มีรูสักรูแบบนี้จะมองเห็นเหรอ แถมยังเหยียบเสาสูงขนาดนี้อันตรายเกินไปแล้ว เด็กน้อย เธอรู้จักพี่เนียโมชิของบ้านนี้ไหม คนในหมู่บ้านไปไหนกันหมดแล้วเหรอ เด็กแปลกหน้าไม่ตอบ เธอเอื้อมของบนต้นไม้นั้นถึงใช่ไหม ช่วยหยิบลงมาให้ฉันหน่อยสิ อ่า หมายความว่าไง เธอต้องการให้ฉันหาของพวกนี้งั้นเหรอ เด็กไม่ตอบ ไอเด็กตอบ
ป่องแปง <chuckles> เอาป่องแปงแลกได้ไม้เท้าปะ
ป่อง เออเนี่ยป่องแปง ได้แล้วไม้เท้า
นี่ไง
ไม้เท้าสำหรับคนที่เดินไม่สะดวก
เอาไปยาย
ยาย ยายผมมาแล้ว คุณยายนี่ใช่ไม้เท้าของคุณหรือเปล่า พ่อหนุ่มช่างใจดีจริงๆ ขอบใจมาก ถ้าไม่มีไม้เท้านี้ฉันคงต้องนั่งอยู่ที่นี่ทั้งคืนแน่เลย กลัวแต่ว่าจะหมดกรรมเก่านะสิ ในหมู่บ้านชั่วร้ายนี้ วันปล่อยผีทีไรมันจะเกิด เอ่อ มักจะเกิดเรื่องได้ง่าย เธอก็รีบไปซะเถอะ คุณยายผมต้องหาคู่หมั้นให้เจอก่อนถึงจะไปได้ ที่คุณยายบอกว่าหมู่บ้านนี้ชั่วร้ายหมายความว่ายังไง หมู่บ้านนี้มักจะบูชาสิ่งสกปรกโสมม เธออย่าถามเลยจะดีกว่า ฉันจะพักอีกหน่อยแล้วไปแล้วล่ะ ฉันไม่มีอะไรจะตอบแทนเธอเลย ถ้าเธอคิดจะคิดว่าข้องไหมข้องใช่ไหม <laughs> ข้อ
ข้องใช่
ข้องใช่ ข้องไผ่นี่ใช้ประโยชน์ได้ก็รีบไปเถอะ ผมต้องใช้ข้องไผ่นี่พอดีเลยขอบคุณมากครับคุณยาย ข้องไผ่ที่ไว้ใส่ผักตอนนี้ว่างเปล่า อันนี้ ฉันต้องการภาชนะใส่จิ้งหรีด
นี่ไง
จิ้งหรีด ไม่รู้ทำไมจิ้งหรีดในหญ้าถึงไม่หลบ ไม่นานคุณก็จับได้สิบตัว มีจิ้งหรีดสิบตัวในข้องข้องไผ่เออ ผมจะตกภาษาไทยแล้วเนี่ย กุญแจ <coughs> ที่เดิมห้อยอยู่บนต้นไม้ กุญแจเอาไปทำอะไรวะ แล้วเด็กก็ต้องการลูกข่างด้วย แลกกับไอ้แปะยิ้มอะ แปลกจัง ตอนเช้าที่นี่ไม่ได้ล็อกนี่ อันนี้คือประตูบ้านคนละประตูปะ อันเก่ามันล็อกด้วยเชือก อันนี้ล็อก
ใช้ใช้กุญแจกุญแจก
เอุอใช่กุญแจอ๋อ
ญแจ
รู้สึกจะมีบางอย่างไม่เหมือนเดิม มีคนเคยมาที่นี่งั้นเหรอ โมฉีเคยบอกว่าตั้งแต่จำความได้บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำแห้ง ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอเลยอยากจะปีนเข้าไปดู อ่าพ่อแม่เอาลอกและเชือกออก อ๋อลงไปไม่ได้ เนี่ย อ้อหลิง อีเออร์ซันซื่อเอาไป โอ้ดูทรงแล้วจะ puzzle ไปดีกว่า ยังหาไม่เจอ กองป่องแปง ของนี้สองลูกข่าง ลูกข่างบวกเด็ก แล้วก็กุญแจ หารห้า เดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวมา ในห้องรกจังเหมือนมีคนมาค้นของบางอย่างโมชิหรือเปล่านะ อ้อเทียน อย่างอื่นไม่ได้แล้ว กระดาษ อันนี้อะโพธิสัตว์แขนห้อมล้อมท้องฟ้า ซ้ายคือหยิน ขวาคือหยาง ไม้ทองคือไม้ทองถือแท่ง ไฟดินคลุมปฐพี เกี่ยวอะไรกับตำแหน่งแขนของเอ่อของโพธิสัตว์กับโลกของหยินและหยางหรือเปล่า อุ๊ย อะไรไม่รู้ ดูทรงแล้วจะไปเออไอไอโคม
นี่ไง puzzle ไม่ใช่ไอ้ตรงข้างหน้า
โคมไฟ มีอะไรอีกไหม อันนี้เหรอ โอเค <sighs>
<chuckles>
วิญญาณของบรรพบุรุษ <coughs> อวยพรให้โมโมลี่และโมฉี โมฉีมีฝาแฝดทำไมไม่เคยรู้มาก่อนเลย ฉากหลังของรูปนี้เหมือนจะเป็นสุสานหลังเขา มีเอ่อลูกศรด้วยอ่ะอุ๊ยอย่าทำให้ตกใจสิโถ
เล่นตอนกลางคืนนี่หลอนเหมือนกันนะเนี่ย <chuckles>
ใช่ แค่เอาจริงๆนะ แค่หน้าตอนนี้มันก็น่ากลัวแล้วเนี่ย
<chuckles>
อืม นี่ไง สี่หกสี่แปดไป ไอ้ตรงนั้นอะไอ้เนี่ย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 เดี๋ยวนะสี่สี่หกริ้วสี่ซื่อปาโอเค puzzle คำอันนี้ยังง่ายนะ ลงค่ะ ลงทำไมวะ
โอ้ยลุ้น <chuckles>
เสียว ใต้ดินมีของแบบนี้ด้วยเหรอ หรือว่าจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ นี่ปะ นี่ปะ อ้าวไม่ใช่
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ปะ
อ๋อ
นี่ไงลูกศร
ลูกศร แต่ว่ามันต้องไปหาอักษรนี้ ไอเนี่ยน่าจะไอไอตรงหลังเขาอะหลังเขาอะขึ้นไหม โอ้ยหลักขึ้นลงทีแม่งหวาดเสียวจังเลยวะ คุณยายช่วยดูรูปถ่ายนี้หน่อย โมชิมีฝาแฝดเหรอ เวรกรรมเวรกรรม ฝาแฝดจริงๆด้วย พี่สาวคนนั้นถูกทิ้งไปแล้ว อะไรนะ ถูกทิ้ง ทำไมล่ะ หมอผีในหมู่บ้านบอกว่า วันนั้นเป็นปีที่ฟ้ามืดเมฆครึ้ม ฝาแฝดจะส่งผลให้โพธิสัตว์หกแขนชะล้างฮวงจุ้ยของหมู่บ้าน เพราะงั้นต้องเหลือแค่คนเดียว พ่อแม่ของพวกเขาก็ไม่อยากทิ้งหรอกแต่เด็กสองคนก็ป่วยอยู่บ่อยๆ หมอผีบอกว่าโพธิสัตว์หกแขนโกรธแล้ว หากยังไม่ยอมทิ้งทั้งคู่จะต้องตาย ต่อมาเขาก็ทิ้งไปที่วัดเฉิงหวง แล้วบอกว่าเรื่องร้ายจะผ่านไปในเร็ววัน ที่แท้ก็มีเรื่องแบบนี้มิน่าล่ะพ่อแม่ของเธอไม่เคยพูดถึงเลย พวกเขาเองก็คงเสียใจไม่น้อย โมชิเองก็คงไม่รู้ เราเองก็คงไม่อยากเล่าเรื่องแบบนี้ให้ลูกฟังเหมือนกัน หรือว่าผู้หญิงชุดขาวนั้นจะเป็นวิญญาณของพี่สาวโมพี่สาวโมชิ ถ้าเธอต้องการแก้แค้นจริงๆ ทำไมเธอถึงเพิ่งมาหาเราวันนี้ล่ะ ขอบคุณที่บอกนะครับ บางทีมันอาจจะเกี่ยวกับสิ่งแปลกๆที่ผมได้พบอยู่ตอนนี้ก็ได้
ได้พบอยู่
<laughs> อ่าวันนี้เป็นวันไม่ดีอย่าเพิ่งใส่ใจเรื่องหยินหยางเลยกลับไปเถอะกลับไป ทำไมยายคนนี้ถึงบอกให้เรากลับไปอ่ะ เหมือนกำลังปิดบังอะไรอยู่ เอาจริงๆมึงควรกลับแหละ ผีหลอกขนาดนี้ยังอยู่อีกเหรอ เมียไปรอที่บ้านแล้วเปล่า
<chuckles>
นี่ไง นี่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 
เอ้ยถ่าย
ถ่ายเลย
<chuckles>
ถ่ายใช่ เราต้องถ่ายไม่งั้นมีเรื่องแน่ แคปไปด้วย อุ้ย ยาย ยายคะ ตกใจหมดเลย คุณยายคุณลุง โอ้ กลัวคนดึงขามากเลยอะน่ากลัวจัง เดี๋ยวนะ โอเค มันขยับคนละอันเนาะ สีแดง อ้าวเธอ มันผิดว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวสีแดงน่าจะผิด อ่า เลื่อนมาอัน <laughs> นี่คง เป็นที่ตั้งป้ายวิญญาณของพี่สาวโมฉี ที่นี่มียันที่ พังแล้วด้วย มันหมายความว่ายังไง รูปทารกน่าจะเป็นรูปของเนียโมลี่ อืมทารกในรูปคงจะเป็นเนียโมลี่เหมือนกันกับรูปถ่ายตอนเด็กของโมฉี ที่เธอเคยให้เราดู เออใช่ จะบอกว่าสังเกตว่าบางครั้งมันเขียนโมลี่โมลี่บางครั้งมันเขียนโม ลีเออ อันเนี้ยไม่มีสะไม้เอก <laughs> ตกแหละฟอนต์ตกแหละ ตำแหน่งลูกสาวคนโตนี่ไงเนียเนียโมโมลี่โอเค
<chuckles>
<sighs> ไม่มีใครดึงเนาะ ขึ้นเองดีกว่านะขอดึงขึ้นเองนะคะ เสียงถอนหายใจของผู้หญิงจากที่ไหนสักแห่ง เหมือนจะ <coughs> เหมือนจะได้ยินเสียงถอนหายใจของผู้หญิงคล้ายของโมฉี รูปอ๋อรูปหมู่หลุดไปแล้ว ช่างเถอะยังมีเรื่องด่วนกว่าต้องทำ รูปหมู่หลุดไปแล้วอ๋อ อ๋อเมื่อกี้มีของหาย รูปทารกเหรอ เอาไปทำอะไรอะ เด็ก
เราต้องหาลูกข่างมาแลกไอ้แปะยิ้มนั่นน่ะ <chuckles>
เออใช่ไหมจิ้งหรีด สิบเท่ากับกุญแจ จิ้งหรีดสิบเท่ากับกุญแจ จิ้งหรีดสิบ เท่ากับกุญแจแสดงว่ากุญแจเท่ากับสิบป่ะ
ใช่
ก็หารห้าก็ได้สองลูกข่างบวกเด็ก ลูกแล้วลูกข่างมันเท่าไหร่ ลูกข่างก็หนึ่ง ไหม ลูกข่างเท่ากับ อันนี้ลูกข่างเท่ากับเด็กแสดงว่าหนึ่ง อ้าวผิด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  แสดงว่า
ก็เป็นสอง
เป็นสอง ก็จะเป็นป่องแปงสองสอง สอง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 ใช่ไหม
เอย ใช่
หนึ่ง สองหนึ่งสอง หนึ่งสอง ทำไมไม่ได้อะ สองอ้าว
นี่ไงได้แล้ว
เอ๊ะ ทำไมมันถึงเป็น ทำไมนี้มันถึงเป็นสี่วะ อ๋อ เธอไม่ใช่ว่าแมลงมันเอาไปคูณเหรอแมลงเท่ากับสองแล้วเมื่อกี้ สิบ
อ๋อ
ตัวเท่ากับ กุญแจ แสดงว่าอันเนี้ยแต่ตอนเนี้ยเราต้องแปลค่าไอเนี้ยเป็น เอาสองไปคูณ สองไปคูณสิบเป็นยี่สิบยี่สิบหารห้าได้สี่ เออใช่ถูก
อืมก็จำนั่นแหละ
ลูกข่างแสนโบราณไม่รู้สืบทอดมาตั้งแต่สมัยไหน
นี่แซะปะเนี่ย <chuckles>
อาจจะนิดนึงเอาไปครับ อุ้ย ไอเด็กตกใจ เด็กคนนี้หน้าตาเหมือนเด็กกระดาษที่โรงแรมเปียบเลย กระดึบกระดึบ น่ารักเหมือนกันนะเราอะกระดึบออก หน้ากากหัวตุ๊กตา หน้ากากแปะยิ้มมาแหละ รูปรูปหน้าศพนั่นเด็กเมื่อกี้เหรอ เด็ก เด็กในรูปหน้าตาคุ้นมาก ก็เด็กเมื่อกี้แหละ โหโห
ช็อตเฟิร์น
โพธิสัตว์หกแขน ฮึบ โอเค ไดอารี่เหรอ ใช่ อือหือลายมือเด็ก วันที่สิบสามเดือนอ้าย สิบสามเดือนอ้าย <laughs> คือเดือนอะไร อ่า อาการป่วยของ
เดือนอ้าย
เอ่อ
เดือนอ้ายเดือนที่หนึ่งเดือนมกราปะ
อันละมั้ง <laughs> อาการป่วยของแม่ผมแย่ลงเรื่อยๆ ลุงบอกว่าผมโดนพลังหยิน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อาการป่วยของผมแย่ลงเรื่อยๆ อาการของแม่ไม่ใช่ <laughs> อะไรของกูวะอ่าลุงบอกว่าผมโดนพลังหยินทำร้าย ลุง ลุงดึงใบตองมอบให้ผมแล้วบอกว่ามันสามารถล้างพลังหยินได้ ลุงเรียนมาน้อยทำให้ผมงมงาย เอ้ย ลุงเรียนมาน้อยทำให้งมงาย ผมไม่เชื่อหรอกว่าโลกนี้จะมีผี วันส่งท้ายปีเก่า ผมจะตายไหม ผมไม่อยากตาย ผมยังอยากเล่นกับพี่สาวคนโปรดข้างบ้าน วันที่สามเดือนสอง พี่สาวคนนั้นบอกจะแต่งงานแล้ว ผมบอกอะไรวะเธอบอกถึงตอนนี้จะ เธอบอกถึงตอนนี้จะให้อั่งเปาผม เราผมหายดี เธอจะให้เจ้าบ่าวมาเล่นกับผมด้วย สัญญานะ ผมจะให้พี่เขาช่วยหาสมบัติและจับจิ้งหรีด เมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่
วันที่สิบสี่เดือนสองผมจะตายแล้วผมออกไปเล่นไม่ได้แล้วทำได้แค่เขียนบันทึก วันที่สิบห้าเดือนเจ็ด วันวันนี้ไม่ใช่เหรอ สิบห้าเดือนเจ็ดพี่ใหญ่ ตาเกอเกิดปู่อะไรวะอ่ะพี่ชายคราวหน้ามาเล่นกันอีกนะ แล้วก็ได้ใบตอง ใบตองแห้งว่ากันว่าเป็นหยินจากงี้
วิชาฮวงจุ้ย
ว่าเป็นงองู
เขียนผิดแหละ
<laughs> งี้
เขียนผิดแหละ
งี้
วิชาฮวงจุ้ย
งี้ชาเข้าใจได้เราก็พิมพ์ผิดออกจะบ่อย แล้วเราต้องไปไหน แมลงที่เงียบสงบ อ๋อไปไอ้นี่เปล่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย แต่มันมันเรียงยังไงอะ
ใช่ใช่
ใบไม้อะใบไม้เรามีแล้วใบไม้ แมลง เรายังไม่มีแมลงนี่หว่าแมลงที่ตายแล้วรูปปั้นมีแล้วแล้วก็ของจุดไฟก็น่าจะอันนี้ปะเทียนเดี๋ยวนะเหมือนมันมีบันทึกอะไรปะ เหมือนมีบันทึกในบ้านนี่ปะนี่ไง
นั่นอะน่าจะอันนี้
ซ้ายคือหยินขวาคือหยางไม้
ถ่ายไว้เถอะ
เออถ่ายดีกว่าคุยกับยายหน่อยยายไม่คุยด้วยอีกแล้ว มาไอตอนแรกที่มันบอกนี่ไง อ่า ซ้ายคือหยินขวาคือหยาง ซ้ายอ่ะซ้ายคือหยินก่อนซ้ายคือหยินขวาคือหยางดิน ดิน ไม้กับดิน ไม้ ไม้ไม้คือใบตองแห้งวาง มันซ้ายเขาหรือซ้ายเราดีกว่า มันซ้ายไหน ซ้ายคือหยินขวาคือหยาง
มัน น่าจะได้แล้วล่ะ
ทองอันนี้สำริดสำริดกับ สำริดกับ อ่า อันนี้ปะ ใช่เราขาดแมลง เราต้องไปเอาแมลง อันนี้ไม่มีรูตักน้ำได้ปะ เฮ้ยตักได้ เอาไปทำอะไรอ่ะ ยาย ยายไม่คุยอีกแล้ว มันลดในพงหญ้าได้ปะไม่ได้ แล้วมันเอาไปทำอะไรวะ เอาน้ำไปราด เอ้ยนี่ไง
วันไหนที่ตายแล้ว
แมลงปะ ไม่ถูก
กลับด้านนะเปลี่ยนด้าน
โอเค เก็บมาก่อนต้องเก็บมาก่อนด้วยนะ ห้องรกมากขออนุญาตดูชแวบ จ้าเอ๋
เธอแล้วเรือลืมไปวาง
อ่ะโอ๊ย โอ๊ย ก็ว่าไม่ผ่านมันไม่เห็นบอกว่าให้วางเด็กไว้ตรงกลางเลยมันบอกเหรอวะมันบอกตอนไหนวะ
เธอลองดูดีคำแนะนำ คำแนะนำอ่ะ
เออเนี่ย ว่าทำไมถึงบอกให้ทำไมถึงบอกทำไมมันถึงวางล่ะ เธอเราพลาดอะไรไปวะ แล้วเมื่อกี้คือ มันสลับข้างจริงด้วยว่ะซ้ายมันคืออันนี้
เออ
ปวดหัวเลย อ๋อท่านท่านคือท่านมือว่างไม่ได้เลยมือ แม่งกูเข้าใจถูกว่าตั้งนานยกเว้นรูปที่ไม่วาง โอ้ย แบบนี้คงได้แล้วมั้งขอโทษนะโมลี่ผมปล่อยให้คุณทำร้ายโมชิไม่ได้ ชี ชีหักคอทิ้งเลยว่ะ โพธิสัตว์หกแขนไม่อาจสะกดเธอได้เหรอทำไมถึงเป็นแบบนี้ อย่าเข้าใกล้เยอะตกใจ ตกใจ เออเนียโมลี่ผมเข้าใจความแค้นของคุณ แต่พ่อแม่ของคุณตายไปแล้ว โมชิไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้อ่าเธอเป็นน้องสาวแท้ๆของคุณ ทำไมคุณถึงแค้นเธอล่ะ ถ้าคุณต้องการแก้แค้นงั้นมาลงที่งั้นมาลงที่ผม ปล่อยโมชิไปเถอะ โคตรแมนเลยว่ะหนิงจือฝู นายแม่งได้
มือกันรักเมียเกิน
ใจนายแม่งได้ เจ้าสาวเงียบ หายไปแล้ว เป็นเพราะโพธิสัตว์หกแขนปรากฏหรือเปล่า มีสัญญาณแล้ว โมชิโทรมา โมชิใช่คุณหรือเปล่า โมชิ จือฝูช่วยฉันด้วย ผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนฉันคอยตามฉันตลอดเลย ตอนนี้ฉันอยู่ที่บ้านใหม่ของเรา เธอไม่ได้ตามเข้ามาแล้ว ทำไมไม่มีสัญญาณแล้วล่ะ โมชิ บทที่สอง จบแล้วจ้า